อันนี้เดี๋ยวลองกดดูนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ รอบ เลขไมล์40,000 กว่าโล เดี๋ยวลองกดดูว่าจะ ไมล์จะถึงได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ถนนโล่งอยู่นะครับ ช่วงเช้า ประมาณ7 โมงนะครับ120รอบเครื่องประมาณ 3,000 กว่านะครับ ถนนโล่งอยู่ ล้อขอบ15นะครับ ยาง1755นะครับ โอ้ข้างหน้ามีรถเดี๋ยวแป๊บนึง ขับขวาอีกนะครับ กดต่อ104แล้วนะครับ ไอ้นั้นก็เตือนว่ามันตั้งไว้150รถออกมาอีก โอ้ยได้แค่150เองนะครับ เพราะว่าการจราจรไม่ดี นะครับ จริงๆมันกดได้ถึง180ผมเคยกดแล้วนะครับ ประมาณ180กว่า นะครับ เกือบจมไมล์นะครับสำหรับมิราจ ตัว2020ไม่2021นะครับ ตัวเรลลี่อาร์ตฉลอง60 ปี นะครับ มันกดได้นะครับ เครื่องเดิมๆเลย ถือว่าแรงอยู่เครื่อง3สูบ โอเคนะครับ วันนี้ได้กดได้ ในคลิปได้แค่150เองเพราะว่าการจราจรมันไม่ค่อยดี แล้วก็สมาร์ทเกจก็ เตือนด้วยเพราะว่าเราตั้งไว้